รักไทย
เออซื้อรถไถแล้วก็ซื้อซื้อนาตัวนี้นำ
แม่นชื่อนาตัวนี้แหละ
อ๋อ
ก็เป็นของเพิ่นแต่เพิ่นเขียนเป็นของเฮา
อ๋อเป็นซะ ฮะ เบิ่งดูแม่แฮงบุญแฮงตาบ่แจ้งเบิ่งเบิ่งเงยขึ้นมา
เอาใส่น้ำ
อันนี้ อ้าวคือหูว่าแมงไม้เข้าหู
เอาใส่น้ำ
มันดังควกๆบ่ มัดแล้วปากมันนี่
โดย
เอ้า <laughs> ปากบ่ทันมัดอันนี้
<laughs>
อืมมาเยอะมาเห็นไหมอืม เออเมียนเพิ่นก่อนเพิ่นเมียนบ่เทิง อืม
ทางนี้
อะไรมัน บ่เห็นในกล้องนะจับดีๆได้ลูกเด้อ อ่ายับออกไปอีกผู้ถอยไปทางผู้เอาขึ้นให้เพิ่นอีกก่อนหนึ่งสอง อ้าวเรียบร้อยบัดนี้ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาเจอกันกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะมาพบมาเจอกันมื้อนี้ก็แวะมาหาทางน้องแดงน้อยก่อนอ่ะบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเอาเสียงฟ้าดังบ่บะนี่ อ่ะแต่ย่างปิดโทรศัพท์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ อ่ะบ่ได้พบบ่ได้เจอกันหลายมื้อหลายยาม ก็เลยมานี่แวะมาหาทางน้องก่อน แวะมาหาทางน้องแดงก่อน อ่ะเราก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย โอ้ทางน้องเพิ่นโอ้โต ฝนตกเสียงฟ้าดังแล้วพี่น้องเอ้ย ทางน้องแดงกะพู ทางดินบอกดินบล็อกเพิ่นอืม อืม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  เดินเพิ่นคือสิเจ็บคักแล้วบัดนี้ฝนตก เสาเพิ่นงามงาม อืม อืม ทางเฮือนทางซานเพิ่น เบิ่งเลาะมาเบิ่งทางนี้ก่อน อืม อ่ะเอ้าเฮ็ดหยัง โอ้ทางน้องแดง อืมอืมอืม หยังเด้เฮ็ดหยังเด้ เอ้าเฮ็ดหยังอีหล่ะอะน่ะ ฮะ
สวัสดีแม่บุญ
เด้ยสบายดีอีหล่ะเฮ็ดหยังโจมไม้ไปหยังอะน่ะ
จะไว้อันยานมัน จะล้มเลยยามันอันนั้น
อ๋อเอาไม้ทับสังกะสีไว้ อืมมายังสักกระสอบหยังลูกอันนี้
มาสอบปูนไปที่
เอาคือตั้งไว้นี้จ้ะ
ตั้งแต่รถแล้ว
แต่หึงบ่ได้อันนี้
แต่เฮิงแล้วแต่ตอนเข้ามาเฮ็ดเฮือน
อืม อืมอยู่นี่เลย ไอ้ อืมๆๆโอ้เพิ่นใส่ฝาเจ้านอนนี่บ่บัดนี้
โอ้ยนอนอยู่แล้ว
นอนนี่แล้ว โอ้โอ้โอ้ ป๊าตะ เจ้าว่ากลางคืน หนองสระมีหนองสระลงอาบน้ำอยู่นี่บ่ <laughs> อันนี้หนองสระเจ้าฮะ
บ่มีแต่อาบน้ำเป่งอาบ
เออ เป็นน้ำใสมื้อนี้
เด้ บ่ยังได้
อ๋อ โอ้ใส่น้ำนี่แล้วบัดนี้
เลย
โอ้ อืมๆอาบอยู่นี่บัดนี้
ต้อง
โอ้น้ำเป็นหนองแล้วไปย่างอีหล่ะ เป็นหนองแล้วบัดนี้ได้ทั้งไร่นาได้ทั้งหนองบัดนี้
ได้ทั้งดิน
อืมๆหือ
ได้ทั้งดิน
บ่ โอ้ขี้ดินก็แจบเบิดคักปานหยังบาดนี้ อืม ปล่อยปลาบ่
บ่ได้ปล่อย
เพิ่นสิเฮ็ดไร่นาดำข้าวนี่บ่
เราก็ยังบ่รู้
อืมอืมๆๆๆยังบ่รู้หยังเลยเจ้านะ ไปย่างไปทางพู้นลูกหล่ะ อ่ะแวะมาหาทางน้องแดงมื้อนี้ อือ โอ้เพิ่นมาอั่นข้างฝาให้แล้ว ไผมาขังให้อันนี้
บ่ยังแล้วก็อ่า
โอ้มาขังฝาแต่บ่ได้เอาไม้อันนั้นออก
อืมแต่บ่ได้เอาผักกระจะออกแล้วมันเต็งใส่กันเลย
เต็งใส่กันเลย ทับเลย บ่ย้านได้งอดมาส้นบ่
บ่
<laughs> โอ้ตอนนี้เจ้านอนนี่แล้วบัดนี้ โอ้นอนกับไผลูก
นอนผู้เดียว
โอ้ ไปไปไปสามานั่งอยู่พี่ อืมนอนผู้เดียวเก่งแล้วบาดนี้ โอ้โอ้โอ้เพิ่นนอนคนเดียวเพิ่น อืมล็อกดีๆเด้อกลางคืนดีล่ะเด้อ อ่ะพากันมานั่งอยู่นี่บัดนี้ บ่นอนผู้เดียวบัดนี้
โดย
บ่นอนผู้เดียวได้จักมื้อแล้วลูก
อากาศ
หึ
ประมาณ แต่มื้อตอนมื้อใส่บาตรพุธมานอน
โอ้แต่ไปใส่บาตรพุ่น อืมหลังจากเพิ่นข้างฟ้าให้แล้วนอนคนเดียวเลยบัดนี้
โดย
อ๋อแต่ก่อนไปนอนนำน้องแพรว
โดย
บ่ได้คิดย้านบ่นอนคนเดียวอืมฝันดีบ่
บ่ ก็บ่ได้ไป
บ่ได้ฝันหยังเลย
ปกติ
อืม นอนนี่บ่
โดย
ล็อกดีๆเด้อคนมาเอิ้นค่ำกลางคืนอย่าไขเด้อ
โดย
ขานอยู่ในพู้บ่ต้องไข ไผเอิ้นก็อย่า แจ้งมาพี่จังลุก
อืม
คนคนมาเอิ้นกลางค่ำกลางคืนเราต้องเปิดประตูเลยป้องเยี่ยมคือกัน ถึงสิไผก็อย่า ย้านกันไว้ก่อน อืม <laughs> นี่ต้นน้องเพิ่นเนาะแต่กินข้าวกันยังอีหล่ะมื้อนี้
กินข้าวกับปิ้งตับ
ข้าวกับปิ้งตับอีกแล้ว ไผซื้อปิ้งตับมาให้
บ่
บ่เวียงอืม อยู่คนเดียว อ้ายพามีมาหาแล้วบ่
อืม
อ๋อยังบ่ทันเห็นนะให้เราเซาเมื่อยก่อน <laughs> อ่าพี่น้องก็ดีใจนำทางน้องเพิ่นเนาะพากันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องพามีกับน้องเทพมื้อนี้แม่บุญก็แวะมาหาเจ้ามื้อนี้แวะมาเล่นก่อนจักมื้อละบุบ่ได้มาหึ
เมื่อวานนี้ก็บ่ได้มา
บ่ได้มาว่าวานนี่กะแม่นบ่
เออบ่ได้
อืมแม่บุญบ่ได้มาเข้าฝันบ่ซะกลางคืนคือบ่ได้ฝันเห็นเลยบ่
บ่
<laughs> อ่าวันนี้มีไผแน่มาหาวันนี้
ก็หลายคน
อืมอ่ามานั่งกินแล้วข้าวง่ายอะลูก
ไป
บ่ทันอยากเลย ยังบ่ได้กินหยังเลย
อืม
กินแต่เช้าพู
เออ
อ้าวคือบ่อยากนะ
มันกินอันนั้นอิ่มแล้วเขาซื้อขนมมาเขาก็อิ่ม
โอ
กินขนม้
<laughs> กินข้าวกินขนมแล้วเลยบ่อยากเข้าบัดนี้
บ่
เออ
ตอนแลงหั้นแหละ
เดี๋ยวตอนแลงมื้อนี้มีแล้วบ่อันไว้กินแลงนี่หึ
ก็พอมีกินอยู่
มีหยังเตรียมไว้กินแลง
มีมีปิ้งตับ
ปิ้งตับคือเก่าโอ้โอ้โอ้อ่าอยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียวคนมาเอิ้นกลางค่ำกลางคืนอย่าลุกเด้อ
โดย
อ่าใกล้ได้เด้ฮอดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละเฮ็ดนำละบ่าวติล่ะอืมอืมๆอันรถไถอันเฮ็ดน่ะเป็นรถไผซะอีหล่ะ
รถของเรา
รถซุมเจ้าเอง
โดย
รถไถซุมเจ้าพ่อเจ้าซื้อบ่
โดย
อ๋อ
เพิ่นมาขายเพิ่นไปขายนาอยู่พู้นแหละเพิ่นมาซื้ออันนี้เพิ่นมาซื้อเพิ่นมาซื้อดินในนี้กับรถไถเด้ว่านะ
อ๋อรถไถเป็นรถไถซุมเจ้าเอง
โดยเป็นรถไถของพ่อและพ่อนำพ่อนำมามอบให้เรา
อ๋อพ่อเจ้าผู้เสียนั่นบ่
โดยของเราเป็นของเราบัดนี้
อื
แต่เก่าก็เป็นของพ่อ
ม อืมๆๆ
ก็เป็นของของเราคือเก่าหั้นแหละ
มันก็เป็นของเจ้าหั้นแหล้วเจ้าเป็นลูกเด้ลูก
แม่น แม่น
อืมบัดนี้ใช้สารถไถนะ
เพิ่นเพิ่นเอาไปไถนารับจ้าง
โอ้ละบ่าวเอาไปไถนารับจ้างละบ่าวบ่
โดย โดย
อ๋อเพิ่นเอาไปไถได้จักมื้อแหละ
เพิ่นเอาก็ไปไถมื้อนี้
อ
มื้อื
ม
มื้อแรกมื้อนี้
เอาไปไถแล้วบัดเออได้เงินมาแล้วปันกันบ่
เราก็บ่รู้เราก็บ่รู้คือกันนำ
อ๋อโอ้รถไถที่ว่าไถนาน่ะเป็นรถไถของเจ้าเอง
โดยเป็นรถไถของพ่อ
อืมเอาบัดมาจอดเลยซะแม่บุญมาคือบ่เห็นจักเทื่อรถจอดไว้ไสล่ะลูก
มันก็จอดอยู่พู้นบ่จอดอยู่นี่
อ๋ออือๆๆๆอือ ไปไถนารับจ้างอืมก่อนเพิ่นเอาไปเพิ่นก็ถามเจ้าอยู่บ่
ก็ถาม
อ๋อ อืมๆๆโอ้ซื้อแต่โดนแล้วรถไถน่ะ
แต่ตอนแม่อยู่
โอ้แต่ตอนแม่ทันได้เสียพู้น
ตอนแม่เก่าโดย
อ๋อ้
ตอนแม่เก่าแม่ตะกี
โอ้รถไถก็แต่ค่าแม่อันเจ้าเองเลย
โดย บ่แม่นใหม่ๆได้แม่แต่
อืม อื
แต
ม่
แต่แม่เก่าอยู่แตะกี้พู้นแหละ
อืมอืมๆๆ
เพิ่นมาขายนาแล้วเพิ่นก็ซื้อรถไถมา มาขายนา
โอ้ซื้อรถไถแล้วก็ซื้อซื้อนาตัวนี้นำ
แม่น ซื้อนาตัวนี้แล้วก็
อ๋อ
ก็เป็นของเพิ่น แต่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นของเรา
อ๋อเป็นของเจ้าหั้นแหละอีหล่าเอ้ย
โดย
อาๆๆอืม <sighs> เนาะอืมบัดไถไร่ไถนาสิไผสิซื้อน้ำมันอีกอะ
บางเทื่อก็ บางเทื่อก็เรา บางเทื่อก็เพิ่น ก็เพิ่นมีเงิน
ซุมื้อนี้ได้ซื้อแล้วบ่น้ำมัน
ซื้อแล้ว
ไผเป็นผู้ซื้ออยู่ลูก
เลาบ่าว
อืมอืมๆๆอ่ะเป็นได้คือยิ้ม
อือ
หึเป็นได้คือยิ้มหึอืมอ๋อแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ยแม่บุญก็บ่รู้จักแล้วว่ารถไถซุมเจ้าเอง
โดย
แม่บุญก็คิดว่ารถไถผู้ใดเนาะ
แม่นรถไถเราเอง
อืมรถไถของเจ้าเองอ่าคือจอดไว้นี่แท้สะบัดจอดไว้นี่กลางค่ำกลางคืนจอดไว้นี่บ่ได้ตุ้มไว้บ่จอดไว้ซื่อ
บางเทื่อก็ตุ้ม บางเทื่อก็บ่ตุ้ม
อื
เราก็บ่รู้
มเจ้าเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาของของเฮาพ่อแม่เฮาจากไปแล้วก็เฮาบริบัติภาษีเอาเด้ออีหล่าเด้อเออเบิ่งเอาหั้นแหละอืมได้คือมองหน้าแม่บุญหึทางน้องแดงอืมเฮ็ดแต่ข้าวกับปิ้งตับบ่ได้กินบ่แกงเห็ดแกงฮอนนำเพิ่น
บ่
หึ
กินปลาแดกบ่ได้
เอากินปลาแดกบ่ได้โอ้อิหยังบัดนี้
กินน้ำ
อ๋อกินน้ำไผเอาน้ำมาให้
เว้า เว้าเวียง
อ๋อกินน้ำอันนี้บ่บัดนี้
โดย
เออทางน้องเพิ่นกินน้ำอันนี้อืมๆๆกินข้าวแซ่บอยู่บ่หึ
ปกติ
ปกติปกตินี่คือแซ่บบ่อืมบ่เจ้าเนาะ
คันหู
เป็นหยังเจ็บหู
คันหู
หรือว่าเจ็บหูนะอืมโอ้เพิ่นข้างให้แล้วฝาบัดนี้ใส่กระเจล็อกคักปานหยังบัดนี้อืมมันยังได้พัดลมใหม่บ่นี่ซื้อเหิงบ่ได้นี่
ซื้อเติมแล้วแต่บ่แม่นมื้อนี้
อื ม ฮะอ้า
มื้อนี้
วเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้โหพัดลมเพิ่นไผซื้อมาให้นี่
เว้าเวียงกับ
อ๋อ
กับเสือนอน
เออเออเออ ฮะ
กับเสือนอน
ก็ไผก็
กับเสือนอน
โอ้ใส่เสื้อนอนน่ะ
โอ้
โอ้เสื้อนอนงามบ่
งาม
เด้ นี่นะคะแม่บุญเบิ่งแน่เบิ่งเด้อเบิ่งขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย จะนอนอยู่ทางใดอันนี้ ฮะ นอนนอนพี่บ่บ่ได้นอนทางในเฮือนใหญ่บ่ล่ะ อืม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  มื้อวันศีลน่ะจะลงวัดบ่
ก็ลงอยู่
ใครพาจะลง ใช้เบิ่งเด้อ โอ้ คักอีหลีบาทนี่ อืม มุ้งใหม่บ่หรือมุ้งแต่เก่า หึ อืมเฮ็ดหยังอะนะ มันหยังเข้าหู เอ้า แมงไม้เข้าหู <laughs> เบิ่งดูแม่บุญเบิ่งให้ มันเข้าแบบใดอะนะ คือบ่เห็นซะ ฮะ เบิ่งดูแม่เฮงบุญเฮงตาบ่แจ้งเบิ่งเบิ่งเงยขึ้นมา
เอาใส่น้ำ
อันนี้ อ้าวคือฮู้ว่าแมงไม้เข้าหู
เอาใส่น้ำ
มันดังควกๆบ่ บ่บ่มีสำลีอยู่บ่ล่ะ
บ่
อ้าวมันสิออกอยู่บ่เอาน้ำใส่น่ะ
อ๋อ เราเคยใส่แล้ว
เจ้าคือมันเป็นแบบใดแมงไม้เข้าหูมันดังครึกครึกบ่
อืม
เอ้า หมดบ่บัดออกแล้ว อืม แมงไม้เข้าหูแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดพี่ซัง
มันไม่ไหม้หรือว่าหมด
หมดอันแหละหมดกับแมงไม้นั่นแหละอีหล่ะโอ้ยเนาะ มีแต่แนวใหม่ๆเลย
เลย
ผ้าก็ใหม่ มุ้งก็ใหม่
เสื้อก็ไหม้
เสื้อก็ใหม่โอ้
ผ้าห่มก็ไหม้
ผ้าห่มก็ใหม่ มื้อนี้บ่ โอ้ มีแต่
พัดลมก็ไหม้
พัดลมก็ใหม่มีแต่แนวใหม่ๆ
โอ้ยหม้อไฟหม้อไฟก็ไหม้
หม้อไฟก็ใหม่อีกใส่หม้อไฟน่ะ
หอยนี่ค่ะ
ดอกไฟนะ
เลย
โอ้ไปไป
ยัง ยังห้องน้ำมันตอแรง
ฮะ ห้องน้ำเฮ็ดหยังตอน
ตอแรงอ่าเพิ่นก็ซื้อมาให้
แม่นหยังอ่ะ
แบบดอกไผ่นี่
อ๋อสิซื้อดอกไฟใส่ห้องน้ำ
ใต้ดอกไผ่ของน้ำ
โอ้ดอกไฟห้องน้ำมันตาย บ่
บ่แบบมันบ่มีอันบ่มีดอกไผ่ในห้องน้ำ
โอ้ตะกี้ก็บ่ได้มีเลย
บ่มีแต่อัน้นี้
โอ เอาลองเปิดเบิ่งดูลูก คือบ่เกี่ยวแน่นะ นี่นี่เบิ่งเบิ่งแม่เกี่ยวให้เบิ่ง โอ้คือบ่ตอกเหล็กตะปู เกี่ยวแล้ว
บ่เวียเราเฮ็ด
บ่บ่เกี่ยวเฮาตอกเกี่ยวสิแล้วเฮ้ย อ่าถึงบ่บัดนี้อ่ะลองเบิ่ง
ถึง
ตึ๊บเนี่ย
หูเบิดที่จานไต่เบิดมือเลย
พุ่ง นะ ไต่เอามือเลย
จานไต่ตะแลง
นี่ทางนี้ก็บ่ได้เกี่ยวอันนี้
เอาเอาเลยกระปูเกี้ยว
เล็กตะปูเด้อเล็กตะปูน้อยต่อโอ้ปลั๊กไฟก็ไม่
เลย
มีแต่แนวใหม่ๆ โอ้
สินอนก็ไม่นอนกินเอาบาด
บัดนี้ อือๆ เสือนอนก็ไหม้บาดนี้ มีแต่สาดบ่ไหม้บัดนี้ขาด <laughs>
<laughs> หยัง
คันว่ามันแดดแหละเจ้าเอาออกตากแหน่ผ้าห่มผ้าห่องผืนเก่าเจ้าอันเด้อ
เลย
ใช้สะผ้าห่มเก่าเจ้า ใช้เลยนะ เจ้าปัดเจ้ากวดนี่เด้อห้องอยู่ห้องนอนยามฝนนี่ขี้เข็บมันขึ้นได้อีหล่ะเอ้ย ป้า โตคือหกแท้อีหล่ะทางในนี่ลูก บ่ อาโต คือบ่พับจับเจือแดง อืมพับไว้จับเจืออีหล่ะ
บ่เฮาย้านอันเฮาย้านไก่
ฮะ ไก่กะผ้าตัวที่ห่มนี่เฮาก็พับไว้แล้วเฮาเอาตัวอื่นมาปกเขาน่ะ
มันมันมันบ่มี
ไก่เฮาก็เอาผ้าเอาขังประตูเอา
ค่ะก็เฮาออกเฮาเข้าเฮาออกเข้า
อืมนี่เห็นบ่เป็นหมอนนี่เจ้าหากระสอบมาใส่ลูก เป็น
บ่มีกระสอบ
บ่มีกระสอบ
บ่
อืม
กระสอบมันหายาก
กระสอบหายาก ต้องหมอนนี่เฮาใส่กระสอบไว้ทีนั้นมันสิเปียกฝนบ่ได้รั่วบ่
บ่
อืมอืมๆๆๆ ฮะ นี่
ว้าวขึ้น
สิขึ้นไปหยังน่ะ โอ้หั้นเด้หมอนมัดปากมันแหน่ เออมัด
มันบ่มีอันนั้น
ฮะ มันบ่มีหยังล่ะ
มันบ่มีอัน
มันยังสิเอาขึ้นเทิง เอาขึ้นได้บ่แหละ
ได้
โอ้ <laughs> เอาลองเบิ่งดู <laughs> โอ้ย อันหนึ่งโอ้ เอาได้บ่คันบ่ได้สิเอาขึ้นให้ อ่ะนับก่อน บ่ทันได้นับเนาะ
มันสิเอาขึ้นได้หรือบ่แล้วอัน
หนึ่งสอง ได้บ่ล่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่บุญช่วย อ่าเบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อ อ่ะจับกล้องให้แม่บุญดู เออจับให้มันเห็นเด้ออ่ะยับออกไปจักหน่อย เห็นบ่แม่บุญนี่
เห็น
เบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อโอ้เพิ่นสิเอาอันนี้เมียนเทิงนี่บ่
โดย
อืม
มันหก
อืมโอ้ย มัดแล้วปากมันนี่
โดย
เอ้า <laughs> ปากบ่ทันมัดอันนี้
<laughs>
อืมมาเยอะมาเห็นไหมอืม เพิ่นเมียนเพิ่นก่อนเพิ่นเมียนบ่เทิง
ทำได้
อะไรมัน บ่เห็นได้กล้องนะจับดีๆได้อลูกเด้อ อ่ายับออกไปอีกผู้ถอยไปทางผู้เอาขึ้นให้เพิ่นอีกก่อนหนึ่งสอง อ้าวเรียบร้อยบาดนี้ อ้าว ไปบาดนี้ฮ้อน อืมๆไปออกนอกผู้ เพิ่นให้อาเมียนให้เพิ่นเพิ่นจับกล้องให้จักได้ใดเด้อพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืมมาพี่มาพี่เบิ่งแม่มีซีนแห้งมาให้มานี่ อ่ะบาดนี่เอาเครื่องเมียนซอยเพิ่น ได้กินอยู่บ่บัดนี้หึได้กินเรื่อยอยู่บ่
บ่ได้กิน
บ่ทันได้กินจักเทื่อนี้
โดย
โอ้ซื้อสิ้นเพิ่นว่าบ่เคยได้กินเพิ่นว่าอ่ะอ่ะพี่น้องขออนุญาตอันนี้น่ะบ่ทันได้สุกเด้อ
โดย
อ่าเจ้านึ่งข้าวแล้วเจ้าปิ้ง
โดย
มันเป็นสิ้นแห้งเสื่องไว้เด้อยันแมวกินเด้อ
โดย
แม่บุญซื้อมาให้เพิ่นพวงหนึ่งห้าสิบพันกินเทื่อละเส้นก็อิ่มแล้วนี่น้อยนี่ซีนแห้ง
โดย
แมลงเจ้าก็ปิ้งกินเปลี่ยนตับเด้อซื้อซีนแห้งมาให้เพิ่นหาลูก
เด้อเด้อ
เอ้ขอบใจ
เออ
แวะมาหาลองอวยพรมึงดูลองว่าอวยพรเป็นอยู่บ่ลืมบ่แล้วบ่จ๊ะขอบคุณขอบคุณน่ะเด้ลองบอกมึงดู
ขอบคุณขอบคุณเด้อให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้ร่ำให้รวยไปทางใดขอให้ปลอดภัยเด้อสาธุ
เอาไว้สูงๆเด้อหมาน้อยเจ้าสิกินเด้อ
โดย
อืมได้กินจังมื้อซ้ำนี่หึ
ประมาณสองมื้อสามมื้อ
สองมื้อสามมื้อเบิดบ่เทื่อละเส้นหรือเทื่อละซอง
เทื่อก็เทื่อละสองเทื่อละเส้น
อืมปิ้งเทื่อละซองเนาะ
โดย
อ่ะเพิ่นอยู่ผู้เดียวมันก็กินได้ละเนาะลองซิมเบิ่งแซ่บอยู่บ่ตับไก่กับซี้นแห้งตัวใดสิแซ่บกว่ากัน
โดย
เออ <laughs> ซี้นซื้อมาแต่ตลาดเซโนเนาะก็เลยแวะมาหาทางน้องแดงมื้อนี้แวะมาเยี่ยมมายามบ่ได้มาทุกมื้อดอกโดนๆเฮาก็มาเทื่อนึง
โดย
อ่าเปลี่ยนให้อ่าเปลี่ยนออกจากทางพุ่นเนาะแต่เก่าก็ไปทางพุ่นมื้อนี้บ่ได้ไปหาทางอ่าพุ่นเลยมื้อนี้เปลี่ยนทางมื้อนี้
โดย
เปลี่ยนบรรยากาศแวะมาเยี่ยมยามทางน้องแดงน้อยอื
โดย
ม <sighs> เอาเอาเอาอืมไกลบ่บ่อนละบ่าวเจ้าไปเอารถไปไถจ้างนะลูก
มันก็ไกลเติบ
อืมเพิ่นบอกเจ้าอยู่บ่ว่าเขาจ้างเท่าใด
บ่รู้เพิ่นก็บ่ได้บอกเราว่าเท่าใดเท่าใดมีแต่เพิ่นว่าสิไปรับรับจ้าง
อืม เพิ่นบอกว่าสิเอารถไถไปรับจ้างเด้อสิบ่อืมแล้วเจ้าเว้าแนวใดบัดนี้
เออ เราก็บ่ได้ว่าแนวใดเราก็เอาเราก็ไป
เจ้าคือบ่ว่าเราบ่อยากให้เอาไปได้ถึงเทื่อมันเพเราสิเอาเงินไสแปลงบัดมันหักมันเพเด้มีบ่มีเงินแปลงได้อีหล่าเอ้ยเพิ่นเคยเอาไปเรื่อยอยู่บ่
เพิ่นก็เอาไปเรื่อยตอนพ่ออยู่ก็เพิ่นก็บ่ได้ให้เอาไป
โอ้ตอนพ่อยังน่ะพ่อบ่ให้เอาไป
บ่
อืม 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 ค่าพอเสียนี่เพิ่นเอาไปจ้างจักเทื่อแหละ
บ่รู้เพิ่นก็ เราก็เห็นเพิ่นจับแต่ตอนพ่อเสียนี่แหละ
อืม เจ้าแพงอยู่บ่รถเจ้า
ก็แพงคือกันแพงส่ำพ่อหั้นแหละรถก็
อืม โอ้รถก็แพงส่ำพ่อเลย
โดย
อืม เจ้าก็บอกเพิ่นถ้าเพิ่นเจ้าแพงก็เราบ่อยากให้ไปไถรับจ้างบัดถึกมันหักมันเพแหละเราย้านบ่มีเงินแปลงว่าซี้เด้อ บัดถึกมันเพแล้วย้านบ่มีผู้แปลงให้เจ้าเด้ลูกเอ้ยเอาไว้ไถแต่นาเราพอว่าซี้ <laughs> เว้าแล้วก็ยิ้มพี่น้องเอ้ยเนาะอาจั่งใดถ้าว่าคลิปนี้เราเว้าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามื้อนี้แวะมาหาน้องแวะมาเยี่ยมยาม ทางน้องแดง พอน้องเพิ่นบ่เหงาบ่เหงาดอกเนาะล่ะช่วงนี้คนมาหลายเนาะ
โดย
เออ ช่วงนี้คนมาหลาย ก็เลยบ่ค่อยเหงาปานใด
โดย
อืมอยู่ไปเนาะล่ะเนาะบ่มีบ่ปลูกผักปลูกมี หว่านผักย้านไก่สะบ่
โดย ย้านงัวกิน ย้าน
อืม
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยอืม ใช้สะงัวเจ้าผูกแล้ว
ผูกอยู่พู้น
เจ้าไปเยี่ยมแล้วบ่มื้อนี้
ไปแล้ว
อืมไป
มันบ่มันบ่กินน้ำ
ไปเบิ่งเรื่อยๆเด้ออย่ามันของเด้อ ไปซะสิลาพี่ลาน้องก่อนไปเดี๋ยวมื้อหน้าแม่บุญมาใหม่ให้ลูกเด้ออะสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีขอบใจเด้อป้าบุญ
สบายดี โดยขอบใจขอบใจเด้อป้าบุญว่าซะสิป้าหรือแม่บัดนี้
โอ้
<laughs> สิเอิ้นป้าหรือสิเอิ้นแม่
โอ้
หึ
เออแม่
เอิ้นแม่เอ้ <laughs> เอิ้นแม่ว่าซั่นเคยเอิ้นมาแต่ปีกายนี่พี่น้องไอ้น้องแดง เนาะล่ะ มาหาปีกายนี่แล้วก็ปีนี้มาอีกโดนๆเนี่ยบุญก็มาเทื่อหนึ่งสองมื้อสามมื้อ
โดย
แวะมาเยี่ยมเทื่อหนึ่งเดี๋ยวมื้อหน้าแม่บุญสิแวะมาใหม่เด้อ
โดย
อ่ะไปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แวะมาเยี่ยมยามน้อง แดงมื้อนี้โอ้ตัวน้ำ หาเฮือนซานน้องเพิ่นได้ขังฝาแป้นแล้วอาจังใดสำหรับคลิปนี้ขอตัวกันเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องแดงนี่อำลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี